สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับสิมาอัปเดตนะครับหลังจาก ที่พี่น้องเห็นนะครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับความรุนแรงระหว่างดินแดนนะครับ ไทยกัมพูชาครับพี่น้องครับ หลายแฟนเพจ นะครับออกมาแจ้งช่องทางการบริจาคสิ่งของหรือว่าบริจาคเลือด นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิมา อาบอกนะครับช่องทาง คร่าวๆนะครับบางช่องทางที่พี่น้องสามารถ ซอยเหลือหรือผู้ใดอยากมีความประสงค์ที่ส่งสิ่งของหรือว่าไปบริจาคเลือด ไปจังใดเดี๋ยวผมสิมาบอกสู่ฟังครับเริ่มจากโรงพยาบาลศรีสะเกษครับพี่น้องครับเมื่อ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับได้โพสต์นะครับโรงพยาบาลศรีสะเกษขอรับบริจาคเลือด โลหิตนะครับจำนวนมากเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับธนาคารเลือดอาคาร สิบนะครับชั้นสองโรงพยาบาล ศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับจันทร์ถึงศุกร์พี่น้องสามารถไปเด้อเก้าโมงฮอดสองทุ่มครับพี่น้องไม่หยุดพัก นะครับแล้วก็วันหยุด นับเก้าโมงฮอดบ่ายสามโมงครึ่ง นะครับพี่น้องครับเก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้คือวันหยุดนะครับอันนี้คือ ทางโรงพยาบาลศรีสะเกษ ต่อมาครับพี่น้องครับทางแฟนเพจในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ค่ะคนบุรีรัมย์ตอนนี้ต้องการมุ้งหมอนผ้าห่มชุดเครื่องนอนให้ผู้อพยพบริจาคได้ที่สนามช้าง เซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับสามารถ ไปที่สนามช้าง นะครับได้นะครับเพราะว่า ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับให้เปิดให้สนาม ช้างเซอร์กิตนะครับบุรีรัมย์เป็นที่พักพิงชั่วคราวนะครับพี่น้องครับสามารถติดตามได้ทางช่องทางแฟนเพจของจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ ต่อไปครับพี่น้องครับ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทยนะครับได้มาโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับถึงคราววิกฤตต้องการเลือดด่วนจากเหตุการณ์ไม่ปกตินะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมเตียงพร้อมแล้วคุณล่ะ นะครับหัวใจพร้อมบริจาคหรือยัง สถานที่รับบริจาคโลหิตนะครับภาคบริการโลหิต แห่งชาติที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับพี่น้องครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเสาร์อาทิตย์พี่น้องหยุดนักขัตฤกษ์เวลาเก้าโมงเช้าฮอดบ่ายสามโมงครึ่งครับพี่น้องครับสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง สี่ สอง หก แปดครับพี่น้องครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง สี่ หก สอง แปดเอาไหมพี่น้อง ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หก สอง แปดนะครับพี่น้องครับผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ต่อไปครับทางเพจของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่อยากสิ พี่น้องบุรีรัมย์นะครับที่อยากสิไปบริจาคโลหิตเด้อครับเด้อพี่น้อง วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันนี้ครับพี่น้องครับ งานคลังเลือดโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับเปิดรับบริจาคโลหิตนะครับ วันนี้ อยู่ไสล่ะสถานสถานที่รับบริจาคโลหิตครับห้องหนึ่ง หนึ่งห้องรับบริจาคเลือด โลหิตชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับสองศูนย์รับบริจาคโลหิตชั้นสองอาคารจอดรถโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับ หรือโทรสอบถามครับพี่น้องครับศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สองครับพี่น้องครับ ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สองอันนี้คือทางแฟนเพจ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับ ต่อมาครับพี่น้องครับจากเพจสุรินทร์น่าอยู่นะครับแฟนเพจสุรินทร์น่าอยู่นะครับกระจายข่าวจุดร่วมรับบริจาคช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ประชาชนเกิดจากเหตุความไม่สงบ นะครับพี่น้องครับอันนี้คือสถานที่ที่เพิ่นรับบริจาคนะครับเด้อ นะครับศูนย์ช่วยเหลือ นะครับ หนึ่งอนุสาวรีย์สุรินทร์ศรีนรงค์จางวางนะครับสอง นะครับต่อมาตลาดเมืองใหม่ ไอ คิว โรงเรียน ยังไง โสตศึกษาสุรินทร์เชื้อเพลิงนะครับโรงเรียนปราสาทวิทยาคารโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา โรงเรียน รัฐประชาสามัคคีโลตัสอำเภอปราสาทนะครับ วิทยาลัยการอาชีพปราสาทเทศบาลตำบลนิคมปราสาท วัดป่าช้าจีนกลางแอนนะครับโรงเรียนบ้านปราสาท โรงเรียนบ้านทนง ตลาดมหาเฮงแยกเรือนจำมราชภัฏสุรินทร์ที่ว่าการอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับอบต.อู่โลกอำเภอลำดวน ลานจอดรถมเทคนิคสุรินทร์เทคโนสุรินทร์นะครับพี่น้องขออภัย ค่ายลูกเสือจังหวัดสุรินทร์นะครับวงเล็บมทร อีสานสุรินทร์นะครับ โรงยิมเผาแผ่นสนามกีฬา ศรีนรงค์ โรงเรียนบ้านสกาดตำบลสังขะ นะครับบริจาคเลือดเพื่อสำรองเหตุฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสุรินทร์โรงพยาบาลปราสาทโรงพยาบาลสังขะหรือทุกๆโรงพยาบาล ที่รับบริจาคนะครับที่มีคลังเลือดนะครับอันนี้คือข้อมูล คร่าวๆนะครับอาจสิบ่ได้ละเอียดนะครับแต่ว่าผมก็พยายามหาข้อมูลเพื่อที่จะมาแจ้งพี่น้องเพื่อเป็นช่องทางสำหรับท่านใดที่อยากสิไปบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้และก็ ที่อยากบริจาคโลหิตครับพี่น้องครับซอยกันครับพี่น้องเฮาคนไทยนำกันครับพี่น้องครับตอนนี้กะ ทาง <coughs> เจ้าหน้าที่กะกำลังระดมกำลังเพื่อที่สิให้ เหตุการณ์ความสงบสงบลงโดยเร็วนะครับพี่น้องครับกะฝากพี่น้องนำเด้อครับส่งกำลังใจให้ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกกรรมทุกฝ่ายที่มี ส่วนร่วมในครั้งครั้งนี้แล้วก็ฝากพี่น้องนำกันแล้วกันครับสำหรับท่านใดที่อยากไปบริจาคของบริจาคสิ่งของของใส่อุปโภคบริโภค นะครับได้ตามข้อมูลที่ผมได้แจ้งไปเบื้องต้น แล้วก็ท่านใดอยากสิไปบริจาคโลหิตนะครับ ตามโรงพยาบาลที่มีคลังเลือดได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งความประสงค์ได้ตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งนะครับพี่น้อง หรือพี่น้องสามารถสอบถามตามแฟนเพจโรงพยาบาลทุกๆ จังหวัดได้นะครับ ว่ามีการบริจาคเลือด บริจาคโลหิตได้อย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องครับสามารถติดตามข่าวสารครับพี่น้องครับ และก็ส่งกำลังใจให้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ชาวไทยเฮานะครับ ที่กำลังประสบนะครับ หรือที่อยู่ใกล้เหตุ ที่เอ่อเกิดความรุนแรงตอนนี้ก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพแล้วกันระมัดระวังนำกันละกันครับบ่ฮู้ว่าสิเกิดเหตุอิหยังขึ้นนะครับ แต่ว่าคนไทยเฮาบ่ถิ่มกันแท้แน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาอัปเดตนะครับข่าวสารที่พี่น้องสมควรที่จะได้รับ และก็ฝากนำเด้อพี่น้องครับ งดถ่ายคลิปสื่อโซเชียลที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ของเจ้าหน้าที่กองทัพเฮานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุพี่น้องงดเด้อครับเด้อเพื่อเพื่อนะครับ ความปลอดภัยหรือว่าอีหยังต่างๆ ที่เพิ่นเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ พี่น้องครับก็ฝากพี่น้องนำแน่นะครับ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญบ่แพ้กันครับ การใช้สื่อโซเชียลนะครับการเสพนับเบิ่งให้ดีว่ามันเป็นข่าวแท้บ่พี่น้องครับ เชื่อถือได้ส่ำใดก็ฝากพี่น้องพิจารณาและใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยกันแล้วกันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับไทยนี้รักสงบแต่เธอรบไม่ขลาดนะครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่แนวหน้าด้วยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีฮีสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ